ครับก็ในตัวของวิดีโอ นี้ก็จะพูดเรื่องของการกรอกตัวแบบฟอร์มข้อบังคับนะครับ เพื่อใช้ในการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนะครับ อย่างแรกเลยตัวของข้อบังคับนี้ไม่ยากครับ แค่ ใส่ชื่อบริษัทเข้าไปครับ ข้อมูลออกมาจากตัวของ ข้อมูลจัดตั้งบริษัทนะครับ มี ลายเซ็นกรรมการครับ ชื่อกรรมการนะครับ ส่วนที่สำคัญตัวของงบดุลครับ ในนี้ให้ระบุว่าให้กรรมการจัดทำงบดุลแสดงรายการทรัพย์สิน งบกำไรขาดทุนรอบขวบปีของบัญชีโดยเริ่มตั้งแต่วันที่อะไรถึงอะไร ในนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำก็อยากให้ใส่เป็นวันที่หนึ่ง มกราคม แล้วก็ไปสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ สำหรับคนที่จดทะเบียน ระหว่างปีเช่นกลางปีบ้างปลายปีบ้างก็สามารถ กำหนดรอบบัญชีได้ครับ โดยดูว่าเดือนเราจดเดือนไหนนะครับ หรือเรายังไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าสำหรับการยื่นงบการเงินในปีแรกนะครับ เฉพาะปีแรกนะครับ จะเป็นตัวกำหนดของการยื่นงบการเงินในปีต่อมานะครับ เช่นคนที่จดทะเบียนในเดือนตุลาคม นะครับ แล้วพอในปีถัดไป เรายังไม่ได้ยื่นงบตาม รอบบัญชีปกติ แล้วบัญชีปกติก็คือหมดสิ้นสามสิบเอ็ดธันวาคม เราอาจจะไปยื่นหลังจากนั้นก็ได้ อันนี้คือเป็นข้อข้อดีของการ ยื่น ในลักษณะนี้คือว่าเรามีเวลาในการเตรียมตัวมากขึ้นนะครับ เพราะบางคนไม่อยากรีบยื่นนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้โดยไม่ยังไม่กรอกในส่วนของ ตัววันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุดนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาของ ข้อข้อบังคับนี้ตามมติที่ประชุม วันที่ประชุมก็เอาให้ตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ วันที่สำคัญมากนะครับ ไม่ใช่ไม่ว่าแบบฟอร์มอะไรวันที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็ติดอากรสแตมป์สองร้อยบาทนะครับ อากรสแตมป์ก็สามารถไปซื้อได้ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ กระทรวงพาณิชย์ หรือกรมสรรพากรนะครับ มีตั้งแต่ขนาด ห้า บาท สิบ บาทนะครับ ยี่สิบ บาท เราก็ซื้อมาแปะนะครับ แต่ให้ดีก็คือซื้อตัวที่มูลค่าที่เยอะๆนะครับ ซื้อ สิบ บาท ยี่สิบ ดวงนี้มาแปะนะครับ ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงชื่อกรรมการนะครับ เท่านี้ตัวของแบบฟอร์ม ข้อบังคับก็จะเสร็จสิ้นและสมบูรณ์ สามารถเอาไปใช้ งานได้จริงครับ